ครับ สวัสดีครับ ผมวีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้าวีชวนเล่นฮะ เป็นรายการที่ผมตั้งใจทำให้สำหรับเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ นะว่าในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมา 8 สัปดาห์เนี่ยเรากำลังขึ้นสัปดาห์ที่ 9 แล้วเนี่ยครับ ผมได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง วันนี้อยากจะมาเล่าเลยฮะ เกี่ยวกับการสตรีมมิ่งโอ้โห จริงๆแล้วมันน่าสนใจมาก คือ ตอนแรกก็คิดว่า Data เนี่ยที่ transfer มาเนี่ย จากต้นทางเนี่ย เรามีระบบ ไฟเบอร์เน็ตนะต่อมาจากต้นทางเป็น 200/200 เอย500/500 บางคนก็เป็นระดับ1 กิกะบิตทับ1กิกะบิตเอยก็คือ speed มันมาดีอยู่แล้ว ทีนี้มันก็เลยกลับมาเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ แล้วเวลาเราต่อกับเราเตอร์แล้วเขาส่งข้อมูลมานะแล้วเข้ามาที่สตรีมมิ่งของเราหรือสตรีมเมอร์ของเราเนี่ย นะมันทำหน้าที่กันยังไง บางคนก็ต่อด้วย Wi-Fi บางคนก็ลากสายแลนมาที่เครื่องของสตรีมเมอร์นะครับนะของผมเนี่ยทดสอบทั้ง 2 ระบบ 1 ละ Wi-Fi แล้วครับ อันที่ 2 ก็เป็นสายแลน ทีนี้พอเชื่อมต่ออะไรเสร็จปั๊บ ปรากฏว่าก็ได้รับความอนุเคราะห์มานะในการ ทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง เขาเรียกว่า Network Switch หรือเขาเรียก Ethernet Network Switch นะเรียกภาษาบ้านๆก็คือ Switch อะ Switch ตัวหนึ่งอะสำหรับ LAN นะครับ เอางี้ดีกว่านะ ผมก็ ลากสายแลนนะฮะมาจากเราเตอร์ของระบบผู้ให้บริการของ FiberNet นะครับ นะยาวประมาณสัก20 กว่าเมตร 30 เมตรนะครับ ลากเข้ามาที่สตรีมเมอร์ แล้วก็ลองฟังดู นะปรากฏว่าก็เสียงดีนะ ดีกว่า Wi-Fi แน่นอนล่ะนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเล่นไปเล่นไป ก็มีจังหวะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทดสอบ นะตัวนี้เขาเรียกว่า Nuprime นะ Ethernet Network Switch รุ่น SW8 นั่นเอง โอ้โห พอทดสอบไป ผมก็ให้เวลาเขา synchronize นะ เพราะว่าระบบเครื่องเสียงเราอย่างที่รู้อ่ะ มันต้อง burn นะ ผมก็ให้เขา burn มาประมาณ 3-4 วันนะให้เขา synchronize นะให้ทองแดงมันทำงาน ภาพวงจรต่างๆทำงาน ให้ clock ทำงาน CPU ทำงาน ปรากฏว่า วันนี้ฮะ รีบทำรายการเลย พอฟังปั๊บ โอ้โห ฟังผ่านกับไม่ผ่าน Network Switch รู้เรื่องเลยครับ รู้เรื่องยังไง นะ สิ่งที่หน้าที่ของเขาก่อน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะ หน้าที่ของเขาก็คือว่า เขาจะมีระบบ clock นะครับ คอยเก็บข้อมูลที่ส่งมาจากเราเตอร์เรา นะเก็บข้อมูลแล้วก็ตรวจทานข้อมูลนะให้ถูกต้องให้สมบูรณ์นะแล้วค่อยส่งมาที่สตรีมเมอร์เรา เพราะเราลิงก์สายแลนมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับนะพอต่อปั๊บ เราให้เขาวิ่งอยู่ประมาณ3วัน ปรากฏว่าฟังเพลง เอ๋ยก็ดีนะก็ฟังแล้วก็เข้าใจว่าเสียงมันดีละนะครับ รู้สึกว่ามันดีขึ้นละ แต่ว่าพอเราเอาออกปั๊บเนี่ย ปรากฏว่า โอ้โห เสียงต่างกันเยอะฮะ สิ่งที่ได้คืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ได้จาก Network Switch ตัวนี้คืออะไรหนึ่งละ เวทีนะครับ จากเดิมที่มีอยู่แล้ว มันก็มีอยู่เหมือนเดิม แต่มันเหมือนมันยกสูงขึ้นมาประมาณสัก2ฟุตโดยประมาณก็คือประมาณ60 เซนนะครับนะเสร็จปั๊บ ชิ้นดนตรีหรือว่านักร้องเนี่ยจะโฟกัสได้คมขึ้น ก็พูดง่ายว่ามันมีทรวดทรงนะมีทรวดทรงของชิ้นดนตรี มีทรวดทรงของนักร้องนะครับ ว่ามันชัดขึ้นคมขึ้นนะครับ ไม่ใช่คมจนบาดหูนะครับ แต่ว่ามันมีเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ จากเดิมที่มันฟุ้งนะตอนนี้กลายเป็นโฟกัสชัดขึ้น แล้วก็เวทีลอยขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความสงัดที่นักเล่นเขาบอกว่า background noise มันหายไปเลย มันเงียบหายไปเลยนะครับ มันทำให้ background noise สงัดขึ้น ฟังง่ายครับ ใครเอาไปลองตัวนี้ผมเชื่อว่าทุกคนฟังออกหมดนะครับ แล้วก็ผมฟังแล้วลองเทียบอยู่ประมาณเข้าดึงเข้าออก 2-3 ครั้ง ถามว่ามันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ การ report ของผมเนี่ยมันเป็น end user report เป็นการรายงานแบบตรงไปตรงมานะฮะผมได้ยินอะไรผมก็รายงานให้เพื่อนๆฟังนะทางบ้านอย่างนี้ว่า สิ่งที่มันดีขึ้นผมให้นะแบบ conservative นะครับ 20% นะครับ 20% แต่ถ้าเกิดแบบว่า ดีขึ้นมาหน่อยก็ให้ถึง 30% นะอันนี้ we confirm ครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น 20% นะครับเป็นขั้นต่ำนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับนะลักษณะการฟังของท่านด้วย แต่ใน system ผมเนี่ยที่เป็นขุนพล Gen 2 ทั้งระบบนะตั้งแต่ปลั๊กผนังจนถึงขั้วลำโพง แล้วก็สาย RCA ทั้งหมดเป็นของขุนพล Gen 2 แล้วก็สตรีมเมอร์ที่ผมใช้ก็เป็น Arylic S50 Pro Plus นะ S50 Pro Plus แล้วก็ Amp Power Amp ก็เป็น Absolute Audio Labs นะ25 วัตต์ Class A นะ แล้วก็ Accusound M6 ที่เป็น Bookshelf ทั้ง System ของผมเนี่ย เป็น System เล็กๆนะครับแต่ว่าตัว Network Switch ตัวนี้สามารถทำให้ศักยภาพของ System เล็กๆของผมเนี่ย สมบูรณ์ขึ้น ต้องเรียกอย่างนี้ว่าสมบูรณ์ขึ้นนะมาแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆนะ ตามที่เขาโฆษณาไว้เขาก็บอกว่า jitter มันดีขึ้นละนะครับนะไม่เป็น jitter นะแต่ผมบอกพูดตรงๆว่าในสเปคเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยไปหาอ่านได้ ในอินเทอร์เน็ตนะ search ใน Google นะครับนะ Nuprime SW8 นะครับ Network Switch อันนี้เป็นสำหรับ Audio Grade นะครับก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรายการน้าVชวนเล่นนะครับนะทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณ Home Entertainment Expert นะครับและ Alpha Audio ที่เอื้อเฟื้อเครื่อง Nuprime SW8 นะ Ethernet Network Switch ทำให้ผมพบประสบการณ์ในการเล่นเครื่องเสียงที่ไปแก้ไขตรงภาคดิจิทัลทำให้เสียงนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นอย่างน้อย 20% และก็ต้องขอขอบคุณ K-Studio ครับผู้สนับสนุนหลักหรือสปอนเซอร์หลักของน้าVชวนเล่นนะครับที่ให้ Accusound M6 นะครับ Arylic S50 Pro Plus แล้วก็ขุนพล Gen 2 ทั้งระบบ มาให้ผมได้สร้างประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเครื่องเสียงตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีถึง 40 ปีที่ผ่านมานะฮะใครสนใจผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับติดต่อได้ที่ Home Entertainment Expert Alpha Audio K Studio หรือใครที่อยากจะติดต่อเข้ามาที่ V Audio Thailand Inbox เข้ามาได้เลยนะครับนะฮะขอขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับผมวีครับสวัสดีครับ